จากเดิมที่แบบปั๊มได้แค่ออนเดียว ตอนนี้ก็คือก็ได้4ออนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอปั๊มต่อไปครึ่งชั่วโมงก็ได้5-6ออน สต็อกมันก็ประมาณ200ออนนะคะ มีปัญหาน้ำนมไม่มาค่ะ คือปั๊มได้แค่ออนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ออน2ออน ทานแบบเป็นน้ำขิงผงช่วยอย่างเงี้ยค่ะ กินช่วยน้ำร้อนช่วย แต่ว่าก็น้ำนมก็ยังไม่มาค่ะ เห็นรีวิวหนึ่งอะค่ะ ที่แม่เขามีแบบสต็อกน้ำนมเยอะมาก ก็เลยแบบตัดสินใจเลย จากเดิมที่แบบปั๊ม1ชั่วโมงได้แค่ออนเดียว ตอนนี้ก็คือก็ได้4ออนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอปั๊มต่อไปครึ่งชั่วโมงก็ได้5-6ออน สต็อกมันก็ประมาณ200ออนนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ ที่เพิ่งคลอดน้องใหม่ๆเงี้ยนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนมมาน้อยอะค่ะ อยากให้เปิดใจลอง Jessie Mum Jessie Mum ทำให้แบบโล่งอกไปเลยอะพอได้ Jessie Mum มาช่วย ก็ทำให้น้ำนมแบบมา แล้วก็ยิ่งพอเรามีนมให้น้องกินแล้ว ยิ่งมีรางวัลมาให้ ก็จะได้รู้ว่าเขาอะได้โตมาด้วยน้ำนมแม่